ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมีเทคนิคนะครับดีๆจะมาสอนกันนะครับ ก็จะเป็นเทคนิคในการเพิ่มยอดไลค์นะครับหรือยอดถูกใจในฟอร์มของ TikTok นั่นเองครับ สำหรับคนที่มียอดไลค์น้อยกันนะครับ ยอดถูกใจน้อยกันก็สามารถเพิ่มตามผมกันได้เลยนะครับ วิธีการแรกนะครับคุณผู้ชมก็เข้ามาในเว็บไซต์นี้กันก่อนนะครับ ส่วนการเข้ามาก็สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์ข้างในคลิปนี้กันได้เลยผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้งานกันได้นะครับพอเข้ามากันแล้วนะครับ ก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตัวนี้ไปเลย ก็จะเป็นการเข้าสู่เว็บไซต์เคมจีโซเชียลกันแล้วนะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการเพิ่มยอดโซเชียลกันนะครับสำหรับตรงนี้เขาจะเราลงชื่อใช้นะครับ คนที่มีรหัสสมาชิกกันอยู่แล้วก็สามารถกดลงชื่อเข้าใช้งานกันไปได้เลย ส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับ ก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ก็เข้าไปที่สมัครใช้งาน ด้านขวามือตรงนี้เลยนะครับ วิธีการสมัครใช้งานนะครับ ก็ง่ายๆกันเลยนะก็ใส่ชื่อผู้ใช้ลงไปนะครับ แล้วก็อีเมลสองข้อมูลนี้ก็ใส่ข้อมูลกันไปเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็สร้างรหัสผ่านขึ้นมาแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งแล้วก็อย่าลืมติ๊กวิธีใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะครับ เพื่อยืนยันนะครับว่าเราไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ หรือว่าบอทนี่นะครับ แล้วกดสมัครใช้งานไปได้เลย สมมติที่จะสมัครใช้งานที่ Google นะครับ ก็สามารถกดสีแดงตรงนี้เพื่อสมัครใช้งานที่ Google กันไปเลยนะครับ โดยการสมัครที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ก็ชื่อผู้ใช้นะครับ แล้วก็รหัสผ่านการลงชื่อเข้าใช้งานด้านหน้าตัวนี้ไปเลยครับส่วนคนที่สมัครใช้งานที่ Google ไปก็กดลงชื่อเข้าใช้งานที่ Google ตรงนี้ไปเลยก็กดลงชื่อใช้ไปเลยนะครับ กดลงชื่อเข้าใช้ไปแล้วนะครับ หรือเข้าไปสู่เว็บไซต์เคมขีโซเชียลกันแล้วสำหรับนี้เป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะครับ ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้กับเรานะครับได้ใช้กันเลยนะครับ ก็สามารถเลือกใช้กันได้เลยก็จะมีทั้ง Facebook Instagram นะครับ YouTube TikTok Twitter นะครับ และก็อื่นอีกมากมายให้กับเรานะครับได้ใช้กันหลายแพลตฟอร์มกันเลย ตรงนี้นะครับผมจะได้ใช้แพลตฟอร์มของ TikTok นะครับ ก็เลือกไปที่ TikTok นี้เลยครับ อาจจะมีหมวดหมู่ตัวนี้ได้ใช้หลายหมวดหมู่กันเลยนะครับ ก็จะเป็นหมวดหมู่ของ TikTok ทั้งหมดเลย ก็เลื่อนดูกันได้นะครับตรงนี้ผมจะได้ใช้หมวดหมู่เพิ่มหัวใจตรงนี้เลยนะครับ ก็เลือกไปเลยนะครับ จะมีบริการตรงนี้เลือกใช้หลายบริการกันเลยนะครับ ก็สามารถใช้งานกันได้ ตรงนี้ผมจะได้ใช้บริการแรกเลยนะครับ ก็เลือกไปเลยนะครับ จะมีคำอธิบายตรงนี้ให้กับเราได้อ่านกันจะเป็นคำอธิบายนะครับ หรือเมลสำคัญบอกเราตัวเองก็สามารถอ่านก่อนใช้งานกันได้เลย ต่อมาการวางลิงก์เขาก็ไปลิงก์ของ คลิปวิดีโอ TikTok มาเลยนะครับ ก็ไปเลือกคลิปวิดีโอขึ้นมานะครับ ก็ Copy มาเลยนะครับ Copy ลิงก์บนมาเลยจากนั้นก็ลิงก์มาใส่ลงไปในช่องนี้แล้วก็ใส่จำนวนหรือปริมาณการเพิ่มยอดไลค์เข้าไปได้เลยนะครับจนการสัก100นะครับ ก็ใส่100เข้าไปนะครับ จากนั้นเว็บไซต์ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายกับเราแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อไปเลย กดสั่งซื้อที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ เห็นมันมีคำแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ ว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วสำหรับขึ้นแบบนี้มานะครับ ก็อดใจรอกันสักครู่นะครับเพราะเว็บไซต์ใช้เวลาดำเนินการกันนิดนึง ตัวนี้ระหว่างที่รอเว็บไซต์เป็นการให้เราอยู่นะครับ ผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆนะครับของเว็บไซต์กันต่อเลย เมนูต่อมาครับจะเป็นเมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะขึ้นมากับเราได้เห็นกันเลยนะครับ ว่าสั่งซื้อบริการไหนไปนะครับ ก็จะมี Order ID นะครับบริการที่สั่งซื้อเข้าไปนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นลิงก์ที่เราใส่เข้ามานะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปที่ลิงก์ตรงนี้ เพื่อตรวจสอบกันได้นะครับ ว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับส่วนตัวนี้เป็นสถานะของเว็บไซต์ของเราอยู่ว่าเราดำเนินการอยู่นั่นเองนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูเติมเงินนะครับ ก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลยนะครับสำหรับคนที่มียอดเงินน้อยนะครับ หรือไม่มียอดเงินเลยก็สามารถเข้ามาเติมเงินใช้งานกันก่อนได้เลยนะครับก็จะมีช่องทางสแกน QR Code TrueMoney Wallet คริปโตนะครับ ก็สามารถเลือกใช้งานกันได้ ก็จะมีวิธีการนะครับหรือขั้นตอนการดำเนินการอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถทำตามคำแนะนำด้านล่างตัวนี้ไปได้เลยนะครับต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนนะครับ ก็สามารถเข้ามาแนะนำเพื่อนนะครับ มาใช้เว็บไซต์นี้ได้ง่ายๆกันเลย แถมยังมีอัตราค่าแนะนำหรืออัตราค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้เหมือนการสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมไปด้วยเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเมนูซีรีส์หนังจีนนะครับสำหรับคนที่เติมเงินนะครับ หรือว่าใช้งานเว็บไซต์ในจำนวนเงิน500บาทขึ้นไปแล้วก็สามารถเข้ามาดูซีรีส์หนังจีนตัวนี้ได้ฟรีทุกเรื่องเลยนะครับ ก็จะมี 300 กว่าเรื่อง และจะมีอัปเดตใหม่ทุกเดือนด้วยนะครับ ก็ห้ามพลาดกันเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูบริการทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการที่หาไม่เจอจากตรงนี้กันได้เลย หรือจะเลือกบริการจากตรงนี้ ก็จะมีเลยราคาเลยขั้นต่ำเลยขั้นสูงสุดตรงนี้บอกเราด้วยนะครับแถมยังมีคำอธิบายตรงนี้ให้เราคลิกเข้าไปเพื่ออ่านคำอธิบายก่อนใช้งานกันได้ด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูนะครับติดต่อแอดมินนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไงกันก็สามารถเข้ามาติดต่อแอดมิน ติดต่อแอดมินเพื่อแก้ไขปัญหากันได้เลยนะครับ ก็จะมีตัวช่วยเหลือแบบนี้ก็ใส่ข้อมูลลงไปและกดส่งตัวช่วยเหลือไปได้เลยนะครับ ส่วนคนที่จะติดต่อทางไลน์ก็สามารถเข้าไปที่ไลน์ตรงนี้เพื่อติดต่อแอดมินทางไลน์ได้นะครับ ก็แค่สแกน QR Code ตรงนี้ add ไลน์ไปนะครับ ติดต่อแอดมินกันได้เลย เอาละครับเพื่อการไม่เสียเวลานะครับ เราเปิดคลิปมาดูดีกว่านะครับตอนนี้ยอดไลค์ของเรายอดถูกใจเราเพิ่มมากันแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 58 นะครับ ก็สามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้เลยครับ เพื่อดูว่าเว็บไซต์มีการให้เราเสร็จสิ้นกันแล้วหรือยังนะครับ ก็เพิ่มมา 80 กันแล้วนะครับ ก็จะเริ่มอยู่ที่ 58 นะครับ ตัวนี้เพิ่มมา 80 กันแล้ว ก็จะเหลือนิดเดียวก็จะเพิ่มมาให้เราจนครบกันแล้วนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆให้กับเราจนครบกันเลย ตัวนี้ผมจะรอเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมจะตัดขึ้นมาอีกทีตอนที่ยอดไลค์เพิ่มมาให้เราจนครบเป็นที่เรียบร้อยกันเลยดีกว่านะครับ เอากลับมาจากเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตอนนี้ยอดไลค์ของรายการเพิ่มมาให้เราทีเรียบร้อยกันแล้วนะครับ ก่อนจะเริ่มอยู่ที่58 นะครับ แล้วก็เพิ่มมา 88 ก็เพิ่มมา 80 ตอนนี้เพิ่มมาเป็น 158 ให้กับเราจนครบกันแล้วนะครับก็สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการที่ใช้เว็บไซต์นี้ครับต้องการใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้ผมต้องการวางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้นะครับส่วนสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ตัวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ